พี่น้องเอ๋ย ฝนตกยังฮู้เอื้อน นอนกลางคืนยังฮู้ตื่น ความทุกข์ยังฮู้เตื้อง ดีขึ้นเทื่อรุ่น อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่บ้านลุงแสงสวนติดดาว หลังจากลุงแสงพาไปเก็บเห็ดปวกที่ลุงปลูกเองในสวนที่เป็นสวนปลูกเองนำนะคะ ได้เห็ดปวกมาสิพาพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนของการเฮ็ดเชื้อเห็ดปวก เพื่อที่จะเอาไปราดในสวนพี่น้องที่มีอยู่ เป็นการปลูกเห็ดปวกไว้กินเองแบบง่ายๆ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเชื้อเห็ดปวกกับลุงแสงนะคะ เดี๋ยวไปติดตามไปเบิ่งนำกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะ หลังจากพาพากันไปเก็บเห็ดค่ะกับลุงแสงนะคะ มาพ้อกันในคลิปต่อเนื่องเป็นการอ่าเฮ็ดเชื้อเห็ดนะคะ ที่จะเอาไปไปปลูกนี่แหละนะคะ เขาเอิ้นปลูกหรือเอิ้นหยังก็บ่ฮู้ค่ะ สวัสดีค่ะลุงแสงค่ะสวัสดีค่ะอีกคลิปหนึ่งค่ะค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับฮะ
สวัสดีพี่น้องอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะลุงเนาะ
ได้ครับได้ยินดี
ลุงพาไปเบิ่งเห็ดโชคดีโชคดีพี่น้อง แต่ว่ากะกะบานแล้วล่ะเนาะ
<laughs> แม่น
เฮาก็แบ่งมาที่จะเฮ็ดเฮ็ดเชื้อเห็ดนะคะ
เฮ็ดเชื้อเห็ดครับ
ค่ะ ลุงเริ่มต้นจั่งใดลุงเว้าสู่ฟังเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
คือ จริงๆแล้วนะครับในในในเรื่องของเชื้อเห็ดมันจะมีอยู่สองสองเส้นทางเนาะครับมีอาจารย์หลักๆอยู่สองท่านนะครับหนึ่งคือท่านอาจารย์กมลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของของท่านอาจารย์กมลนี่ก็คือจะใส่ข้าวข้าวสวยข้าวเหนียวหรือข้าวสุกในการเฮ็ดเชื้อเห็ด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งท่านก็คือลุงหนวดเห็ดปวกหรือลุงหนวดบ้านป่าอ่าว
ค่ะ
นะครับครับเป็นสายลุงหนวดนี่จะใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับซึ่งเหตุผลต่างๆท่านที่ติดตามวิธีการเพาะเห็ดก็จะหูนะครับเพราะว่าเขาได้เปิดเผยกันมาเกือบสามสิบปีแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นยังใส่น้ำตาลทรายแดงคือหนึ่งมันลัดขั้นตอน
อืม
น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายไม่ฟอกสี
ค่ะ
นะครับคือผมเนี่ยก็คือติดตามลุงหนวดมานะครับแล้วก็เรียนรู้เริ่มจากแปลงที่เขาไปเก็บเห็ดเนี่ยเริ่มจากปลายหญ้าคา
ค่ะ
พัฒนาจะเป็นสวนป่าสวนป่าแล้วมีเห็ด
ที่เราไปน่ะบ่คะเป็นป่าหญ้าคาบ่นั่น
แม่น แม่นครับ
อุ๊ย พี่น้อง เป็นคนละแบบเลยค่ะ เบิ่งคันบ่มีหญ้าคาจักต้น
<laughs> แล้วดินนี่ย่างลงไปแต่เปียกฝนนี่คือติดรองเท้าเลยเด้ดินท่ามบ้านเฮาน่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ย่างเข้าไปสัมผัสสัมผัสว่าเออมันนุ่ม
นุ่ม เขามีใบไม้ใบไม้เปื่อยๆเนาะ
มาก แม่นครับ
จ้ะ
นั่นแหละการจะเฮ็ดจะเพาะเห็ดนะครับก็คือความสมบูรณ์ของพื้นที่ต้องสำคัญมีปลวกนะครับดังที่บอกให้ฟังละสองมีเชื้อเห็ด
ค่ะ ค่ะ
เชื้อเห็ดตอนนี้มีมีอยู่สองแนวทางนะครับทางหนึ่งเพิ่นว่าเอาจาวปลวกมาเฮ็ดเป็นเชื้อเห็ดเลยก็เห็นหลายๆคนที่เอามาเฮ็ดจาวได้จาวปลวกหรือที่เป็นรูปสมองในห้างปลวกน่ะก็อาจจะมีเชื้อเห็ดครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่มันจะมีทั้งเชื้อเห็ดปลวกเชื้อเห็ดปะการังเชื้อเห็ดนานาชนิดรากเขียวเชื้อราต่างๆมาปนกันอยู่ในหัน
อ๋อ ค่ะ
แต่นี่เขาเอาดอกเห็ดสดเลยซึ่งในวงการเห็ดเนี่ยเป็นที่หู้กันนะครับว่าเมื่อเห็ดบานแล้วเนี่ยมันจะมีสปอร์ออกมา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หากคนในเห็ดในเห็ดในสูตรน้ำหมักเนี่ยจะเห็นว่าเวลาสปอร์เขาออกมันจะเป็นรากขาวหนาปึ๊ดเลย
ค่ะ
แต่ว่าเขามาใส่ในวิธีการหมักนะครับหมักอย่างไรเห็ดปวกตัวนี้นะน่าจะประมาณสักสามสี่ขีด
ค่ะ นี่ถือว่าใช้ได้พอดีบ่คะ
อ่า
ส่ำนี้ ระดับนี้
โดยหลักของธรรมชาติมันบ่มีอีหยังถูกอีหยังผิดเด้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
บางคนเคยถามในว่าไอ้ลุงแสงทำไมมันต้องมันลุงแสงไม่บอกสูตรว่าใช้เห็ดปวกหนึ่งกิโลน้ำตาลเท่านั้นเท่านี้ไม่
อ๋อ ค่ะ
แต่วิธีการเบิ่งก็คือว่าเห็ดซ้ำนี่เขาก็ใส่น้ำตาลประมาณไหนหูว่าอันใดผิดถ้าผิดก็คือเมื่อใส่น้ำตาลไปแล้วมันมีกลิ่นเหม็น
อ๋อค่ะ
นั่นคือผิด
ค่ะ
ผิดแก้ได้บ่แก้ได้ก็เพิ่มน้ำตาลลงไป
อืม ค่ะ
มันได้ดอกเห็ดมาแล้ว
ค่ะ
บ่ต้องไปล้างนะครับเอาเห็ดบานเห็ดเถา
กะ ค่ะ เอา เอาประมาณส่ำนี้แม่นบ่คะ เห็ดคือประมาณบานส่ำนี้แม่นบ่คะ
มีสำใดอ่าความบานให้ให้ได้ซ้ำนี่แม่นต้องบาน
คือความต้องบานเนาะบ่บ่ บ่แม่นจูม
บ่เอาจุ่ม
อ่า เอาเอาเห็ดบานส่ำนี้พี่น้องคะ
อ่า ครับ
อืม
อ่า
ค่ะ จ้ะ
บ่ต้องไปล้างนะครับอยู่นี่ก็มีเชื้อเห็ดทั้งหมดนะ
ค่ะ อืม นำขา นำหยังเขานี่เนาะ
แม่น
ก็ใส่น้ำตาลไปกะเอาเนาะ
ใส่น้ำตาลไปกะเอาครับอย่า
กะเอา
อย่าอย่าให้เป็นสูตรเถอะเป็นสูตรมันจะเฮ็ดยาก
อ๋อ ค่ะ ให้เบิ่งจะๆเลยค่ะพี่น้องคะ
เรียนรู้เรียนรู้ลงมือทำ
ค่ะ กะเอาอ่า
อ่า อันนี้ใส่จักสามช้อน
บ่ต้องเสียดายเห็ดนำเด้อค่ะเด้อ
อ่า ว่า
ถึงจะบายกินได้อยู่นะคะนี่แต่ก็อยากเฮ็ด
อืม
เฮ็ด
เฮ็ด
เฮ็ดเชื้อ
เพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งว่าบางครั้งมันบ่จำเป็นต้องไปซื้อ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเฮามีตัวนี้นะครับ
ค่ะ
สามารถจะเอาเห็ดละโงกเห็ดเพาะเห็ดเผิงเห็ดไข่มาเฮ็ดสูตรเดียวกันได้เบิดเด้
เฮ็ดสูตรเดียวกันได้
แม่น
ว้าว <chuckles> พี่น้องค่ะสุดยอด
นี่เป็นการเอานำตัวนี้บ่แม่นบ่แม่นอ่าลุงแสงคิดขึ้นมาเองนะครับตัวนี้เป็นสูตรที่เรียนรู้มาจากลุงหนวดเห็ดปวกนะครับผม
ค่ะค่ะ โอ้ต้องขอบคุณ ขอบคุณลุงหนวดนำเด้อค่ะ
แม่น แต่ก็ได้รับอนุญาตให้ให้ให้นำเสนอให้เผยแพร่เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ทุกคนได้ฮู้อยากให้ช่วยกันสร้างพื้นป่าที่เป็นแหล่งอาหารของเราต่อไปได้นะครับเห็ดสี่ขีดถ้าเราไปขายก็สิอยู่ที่ประมาณเอาตีว่าสักสี่ร้อยอะให้แพงๆเลยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ให้แพงๆเลยบ่
แม่น
<chuckles> บ่ ก็ประมาณสองร้อยเท่านั้นล่ะ
อ่าแล้วที่นี่อ่า
หรือร้อยกว่าบาทค่ะ <chuckles> สองร้อยอะ
ให้แพงไว้ก่อนเพราะว่า
ให้แพงเลยสี่ร้อย
เดี๋ยวพอพอแปลไปตัวนึงให้ฟังเลยจะจะจะว่าเฮ้ยมันแม่นบ่
อา ค่ะ
มักใส่น้ำตาลใส่แดงแล้วมักทิ่มไว้สามมื้อบ่ต้องใส่น้ำนะครับเขย่าเขย่าเขย่าเดี๋ยวเขาจะเกิดน้ำเอง
ค่ะ อ๋อ
แล้วเอาฝาปิดไว้
เฮา เฮา เฮาปิดฝาไว้สามมื้อเนาะค่ะลุงเนาะ
ปิดฝาไปสามมือครับมือ
ค่ะ
มือที่ครบสามมือปุ๊บมาเปิดเบิ่งมันจะเป็นล่าขาวเต็มเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับ เพิ่มน้ำครับ ง่ายจากตัวนี้เนาะไปใส่ถังสี
น้า อ๋อ
ถังประมาณนี้
หาถังประมาณนี้
อ่าถังยี่สิบลิตร
อ่า น้ำธรรมดานี่แม่นบ่คะลุง ที่เติมลงไป
ครับแล้วก็ อีหลีนั่นก็คือควรจะใส่น้ำฝน
อ๋อ
น้ำฝนหรือน้ำที่บ่มีคลอรีน
อ๋อ นี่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 สำคัญ
อ่า แต่ถ้าตามหลักอีหลีลุงหนวดเราจะใส่น้ำฝนนะครับ
ค่ะ
เอาไปใส่เพิ่มน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ให้เกือบเต็มถังครับจงช่องว่างประมาณห้าถึงสิบเซน
อ๋อ ค่ะ
ปิดฝาไว้
ค่ะ
ครบสี่มือก็จะร่วมกันอะไรเป็นเจ็ดมือพอดี
ค่ะ
ทั้งกระบวนการ
ค่ะ เจ็ดมื้อ จ้ะ
เชื้อเชื้อเห็ดมันก็จะลอยอยู่ในน้ำแล้วบัดนี้เขาจะคน
ค่ะ
แล้วดอกน้ำดอกเห็ดเนี่ยมาปั่น
ค่ะ
ใส่ลงไปคือเก่าเป็นหยังเขาจังบ่ปั่นในที่แรกสรีระร่างกายเขายังแข็งแรงครับเขายังสร้างสปอร์ได้
อืม
ถ้าเขาไปเฮ็ดข้อมูลเขาสร้างสปอร์ขยายต่อยากขึ้น
อ๋อค่ะ
จากที่เฮ็ดอยู่นี่นะครับ
ค่ะ เลยปล่อยเขาไว้ก่อน
แม่น
จนกว่าครบเจ็ดมื้อ
ครบเจ็ดมือก็ตักมาปั่น
เราตักตัวนี้มาปั่น ตักเฉพาะไอ้
แม่น จะเฉพาะดอกเห็ดมาปั่น
ดอกเห็ดมาปั่นค่ะ
เพื่อให้เขาเป็นเชื้อกองอย่างนี้นี่นี่นี่คือดอกเห็ดนี่
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าตัวเชื้ออีหลีก็อยู่ร่องรอยอยู่นี่นี่
ข้าง ทางเทิง อ
แม่นครับแต่จะเห็นืกอตามขอบเนาะ
ม อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะ
ออกเป็นสีคือน้ำตาล
แม่นอยู่ในนี่
คือ ค่ะ
เป็นเชื้อที่ที่เฮ็ดจำหน่ายนะครับเฮ็ดจำหน่ายก็คือจะมีจะมีไอ้น้ำมันเจ้าปลวกน้ำ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอามาผสมกันมันเลยเกิดสีแดง
อ๋อ ค่ะ
เอาจาวปลวกมาหมัก
ค่ะ
ซึ่งมันคนละขั้นตอนนะครับก็คือเชื้อมันอีหลีเนี่ยเขาเอาจากดอกเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราไปเอาจาวปลวกตรงที่เขาไปอาศัยอยู่
ค่ะ
มาเป็นส่วนผสมในนี่
อืม ค่ะ
เอาไปลาดลงปลวกได้กินจาวปลวกได้กินเชื้อเห็ดปลวกมันจะมาขาบลงไป
ค่ะ แต่ถึงบ่มีจาวปลวกเขาก็ได้แม่นบ่คะอ๋อค่ะ
ได้ครับ คือเอาทำเขาเอาเชื้อไปใส่เพิ่ม
ค่ะ
ปกติในธรรมชาติมันมีแต่มันมีบ่พอมีบ่หลาย
ค่ะ เราอยากได้หลายกว่านั้น
เขาอยากได้หลายขึ้นเขาก็เอาเชื้อไปเสริมลงไปก็ได้หลาย
จ้ะ อืม ค่ะ อ่า ขั้นตอนเนาะลุงหลังจากเติมน้ำให้หั่นปิดไว้สี่อีกสี่มื้อเป็นเจ็ดมื้อ
ครับ แมนเจ็ดมือ
แค่นี้จบแล้วเราสามารถตักไป
ครับจบแล้ว ครบเจ็ดมือปุ๊บตักไปหนึ่งขันผสมน้ำสิบลิตร
ค่ะ ตักหนึ่งขัน
อ่า
ผสมน้ำสิบลิตร
สิบลิตรเอาไปลาด
ป๊าดพี่น้องเอ้ย บ่ มันสิได้บักหลายหนึ่งเดะแค่เราเริ่มต้นแค่สามสี่ขีดนี่
แม่นครับ แม่น ก็จังว่าถ้าเฮาเฮ็ดเองได้แล้ว
ค่ะ ราดเข้าไปติเนาะบัดตานี้ <chuckles>
ลาดลงไปอ่า สร้างแหล่งอาหารสร้างพื้นที่
เออๆค่ะเปิดมาเลยอะ
ของเฮาเองได้ นะครับ อ่า
นี่นะคะพี่น้องที่ลุงบอกว่าเจ็ดมื้อน่ะเนาะค่ะลุงเนาะ
แม่น
นี่มันบ่ค่ะน้ำที่เราเติมไว้มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้
แม่นครับนี่ คือมือที่มือที่สาม
จ้ะ ค่ะ
เข้ามาครบสามมือแล้วเฮา
ค่ะ
เฮามาใส่ถังแบบนี้เนาะครับ
ค่ะ
แล้วเพิ่มน้ำฝนลงไป
ค่ะ
ถังนี้จะใส่เห็ดประมาณหนึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลครึ่งเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพิ่มน้ำไปแล้วเว้นช่องว่างประมาณสิบเซน
ค่ะ
ทิมไว้อีกสี่มื้อก็จะได้ตัวนี้
ค่ะ
หลังจากนี้จะเป็นหัวเชื้อแบบเข้มข้นนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาน้ำตัวนี้นะมาบรรจุใส่ขวดจังซี่หรือว่านำไปใส่ก็คือ
อะฮะ
หนึ่งขันต่อน้ำสิบลิตรนำไปราดในบริเวณที่เราต้องการนะครับ
อุ๊ย หนึ่ง ขันต่อน้ำ สิบ ลิตร
ดูเอาเนาะเห็ดหนึ่งกิโลถ้าขายเป็นเชื้ออย่างเงี้ยจะได้เท่าไหร่เนาะ
ค่ะ คิดเบิ่งเอาพี่น้อง
ตอบเอาเองเนาะครับ
ตอบเอาเองนะคะ คือกรอกลงในขวดนี่ถังนี่สิได้จักขวด
<laughs> แม่น
พี่น้องคิดเบิ่งเอาเองนะคะ
ครับ แต่ว่าก็คือตรงนี้มันก็คือกระบวนการความคิดเนาะครับในหลักหลักของการใส่ความคิดใส่ประสบการณ์ทั้งเบิดมาตรงนี้บ่แม่นว่าเลียนแบบมาแล้วเฮ็ดได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เฮาให้มูลค่าให้คุณค่ากับวิธีคิดของครูบาอาจารย์นะครับง่ายๆตรงนี้ว่ามูลค่าอยู่ตรงนี้แต่
ค่ะ มูลค่าของวิชา
แม่น
ค่ะ
หนึ่งขันเพิ่มใส่น้ำอีกสิบลิตรเอาไปราดพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเฮาเฮ็ดเองได้
ค่ะ
ใช้ได้หลายบ้านนี้ถ้าหนึ่งขวด
ค่ะ
หนึ่งขวดนี่เป็นแบบเข้มข้นเนี่ย
ค่ะ ไปผสมน้ำบ่คะ
ไปผสมน้ำอีกเพิ่มน้ำตาลทรายแดงลงไปอีกอีกสี่สิบลิตรนะครับนี่
สี่สิบ ลิตร
แม่นมักต่อนี่เด้
อ๋อเดี๋ยวค่ะ
ขั้นตอนมันจะเป็น
เดี๋ยว เดี๋ยวลุง ถ้าซื้อขวดนี้ไปสมมุติ
อ่า
เราต้องเอาไป ไปเติมน้ำ
ไปเติมน้ำครับไปใส่ถังแบบนี้
เราใส่ถังแบบนี้
อ่าน้ำสี่สิบลิตร
น้ำ สี่สิบ ลิตรขวดหนึ่งนี่นะคะ
อ่า ขวดหนึ่ง
อ๋อแบ่งเฮ็ดก็ได้
ใส่ลงไป แม่น
อ๋อ
แล้วก็ขยายเชื้อในการเพิ่มน้ำตาลทรายแดงลงไปเพิ่มอาหาร
ใส่หลายบ่คะบัดตานี้
น้ำตาลทรายแดงสามขีด
สามขีดกับน้ำ สี่สิบ ลิตร
แม่น
หนึ่ง ขวด
แม่นแต่ว่าตัวนี้คือถ้าเราเอาไปใส่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเอาขวดมันจะได้พื้นที่หน่อยเนาะ
ค่ะ
คือเชื้อเห็ดสปอร์เห็ดมันเข้มข้นแล้วนะครับจนสีเข้มขนาดนี้
ค่ะ แต่เราเติมน้ำตั้ง สี่สิบ ลิตร
นะฮะมันกระจาย
แล้วเราทิ้งไว้บ่คะ ทิ้งไว้นานปานใด
มักไว้ครับสามมือ
โดนปานใด สามมื้อ ก่อนจะเอาไปราดอ๋อ
แม่น
ค่ะ
แต่ถ้ามีโอกาสก็จังสิพาไปเบิ่งมันจะมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งมันหลายครับวิธีการเฮ็ดเนาะวันนี้วันนี้เอาเอาเอาเรื่องเอาเรื่องเดียวจังสิบ่งงแม่น
แล้วแล้ว อ๋อค่ะ เอาเรื่องเฮ็ดเชื้อก่อนเดี๋ยวนะคะลุง บัดตานี้ขวดหนึ่งนี่ นี่ สมมุติว่าเราใส่ไว้จั่งซี้นี่เราเก็บไว้ได้โดนปานใดคะ
อ่า ถ้าเป็นเชื้อน้ำเนี่ยอยู่ได้
ค่ะ
ถ้าเป็นสูตรน้ำตาลทรายแดงแบบที่พาเฮ็ดเมื่อกี้นี่
ค่ะ
บ่ควรเก็บไว้โดน
อ๋อ ประมาณจักเดือน
อ่าอีหลีน่ะคือเฮ็ดแล้วฟ้าวใช้จะดี
ถ้าอยู่ในขวด อ๋อค่ะ
แต่ที่เฮาเอามาบรรจุขวดเนี่ยมันจะมีขั้นตอนการเฮ็ดที่ละเอียดอ่อนเข้าไปอีก
อ๋อค่ะ
เป็นการเฮ็ดแบบปานีต
ค่ะ
กึ่งปานีต
ค่ะ
ตามที่ลุงหนอท่านได้ว่านะครับก็คือว่า
ค่ะ
อาหารทั้งทุกอย่างเนี่ยต้องไปเฮ็ดต้มให้สุกเลยแม้แต่น้ำที่เติมก็ต้องไปต้มใส่กับน้ำตาลต้มใส่กับอาหารต่างๆแม่น
ค่ะ ค่ะ อันนี้เขาจะอยู่ได้โดน อ๋อ
มันบ่บูดไงนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่วิธีเฮ็ดเมื่อกี้นี่คือพาเฮ็ดแบบง่ายๆแม่นนั่นแหละวิธีเฮ็ดแบบนั้นเฮาจะบ่เอามาให้ใส่ขวดแบบนี้
ต้องฟ้าวใช้ เราจะเอาไปใช้เลยอ๋อ
ขายให้พี่น้องแม่นเฮาจะใส่
จะคนละอย่างนะคะพี่น้อง
ที่ ที่ที่เอาใส่ขวดขายนี่จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ นี่
เขาก็จะมีราคาประมาณ หนึ่งร้อย
<laughs> แม่น
บาทนะคะ ค่าวิชา พี่น้อง
อ่า
ค่าวิชา
ทางวิชาแล้วก็คือตัวตัวที่บรรจุขวดนี่
จ้ะ จ้ะ
คืออาหารเขาจะเป็นอาหารที่สะอาด
ค่ะ
ในระดับหนึ่งนะครับบ่ถึงกับบ่ปลอดเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคือสะอาดแล้วก็บ่บูด เปิดมาจะต้องบ่เหม็นบูดอ่ะมันต้องมีเป็นกลิ่นคือจังกินเหล้าโท่อะ
อืม ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ เอานี่ล่ะคือขั้นตอนอีกในช่วงหนึ่งนะคะพี่น้องที่เฮ็ดเชื้อ
อ่า ยาวครับคุยเรื่องเชื้อเห็ดนี่ยาว
ยาว
<laughs>
<laughs> ม่วนไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย อ้าว ราดลงไปพี่น้องมี
บางคนบอกว่าโอ้ยเฮ็ดจังไหนล่ะลุงแสงมันบ่มีจาวปลวกเฮ็ดจังไหนลุงแสงบ้านหนู
มีปลาส่ำใด อือ ๆ ๆ บ่มีปลวก
บ่มีป่าบ่มีเห็ดแล้ว
อา ๆ สร้างขึ้นได้บ่
แต่ว่าคำว่าบ่มีปลวกนี่ตอนนี้ผมการันตีเดี๋ยวประเทศไทยนี่พื้นที่เกือบทุกตารางนิ้วครับมีปลวกทั้งหมด
ปลูก ปลวกย่างอยู่ตลอดเนาะสาย
แม่น
สายปลวก
แม้แต่ในกรุงเทพอ่ะแห้งหลายจนได้จ้างบริษัทใหญ่ๆมาไอ้
ค่ะ ๆ ค่ะ
ขาปลวก
เบิ่งง่ายง่ายลุงแสงแค่ลังกระดาษ สมมุติว่าเราเอาลังกระดาษไปถิ้มไว้จักโดนโดนเติบเนี่ย
แม่นครับ ครับ
ไปเปิดเบิ่งโลดค่ะ
แม่น
ปลวกมาแต่ไสก็บ่รู้พี่น้อง เพราะฉะนั้นวิธีการหาปลวกก็บ่ยาก
บ่ได้ยากครับเฮาเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่า
<chuckles> ค่ะ
อีหลีต้องคือต้องเข้าใจธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
ธรรมชาติของเห็ดธรรมชาติของป่าธรรมชาติของวิถีชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดิน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ถ้าเราเรียนรู้เราเข้าใจเราจะรู้
ค่ะ
การเพาะเห็ดธรรมชาตินะครับขั้นอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งปีขึ้นไป
อืม คือเราราดไว้นี่เป็นปี
แม่น แต่ว่านี่ก็คือทุกอย่างมันจะเป็นคำคำตอบคำถามให้เราได้ว่าโอ้ยตั้งหนึ่งปีเลยเหรอกับอ๋อแค่หนึ่งปีคุณลงมือทำวันนี้
ค่ะ แป๊บเดียวมันผ่านมาแล้ว
แล้วเพื่อรอหนึ่งปีกับคุณรออีกหนึ่งปีแล้วยังไม่ลงมือทำอ่ะอย่างไหนมันได้ประโยชน์นี่
<chuckles> เออ
ผมอยู่กับเฮ็ดเฮ็ดบ้านตลอดเนี่ย
ค่ะ
ตอบคำถามตรงนี้มาหลายครับ
ค่ะ
บางคนทักกันมาถามมันเพาะได้จริงๆเหรออาจารย์
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าเพาะได้จริงหรือไม่จริงอย่าเชื่อผม
แต่ผมกินมาจักปีแล้วคะ
อ่าผมกินมาต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีอะไรล่ะปีห้าห้า
ตั้งแต่ปีห้าห้าผมกินเห็ดเผาะมาตลอดเดะล่ะแม่นบ่น่ะ
แม่น แม่นครับ
เห็นบ่ จ้ะ
คือเป็นคนที่บ่ถนัดเข้าป่าเข้าป่าเข้าไปประมาณหันหลังมาเห็นบ่เห็นถนนนี่หลงตัวผมเองน่ะ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ผมมีปัญหากับการจับทิศ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแม่เนี่ยเป็นคนมากินเห็ดมากมากได้กินได้ซื้อตู้แช่นะครับเหมาเห็ดเข้ามาแช่ตู้เฮ็ดต้มฟิตไว้กินข้ามปีเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีความฝันในใจว่าเฮ็ดจังได๋น้อจะมีเห็ดปวกให้แม่กินอยู่กับเรือนเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เห็ดปวกแปลงแรกหลังจากที่เรียนรู้วิธีการตรงนี้แหละครับแล้วก็มาเฮ็ด
ค่ะ
เฮ็ดเป็นเห็ดปวกฟ้านเห็ดปวกแดงเกิดอยู่หน้าบ้าน
อืม ค่ะ
ย่อมหนึ่งให้แม่ได้เก็บ
ค่ะ
โอ้ภูมิใจแฮง
มีความสุขหลายจ้ะ
แม่น เฮ็ดได้แล้ว
ค่ะ
ปีต่อมาเห็ดปวกจิกเกิดเต็มหัวเลยข้างหลังบ้านที่เฮาไปถ่ายเป็ดกันเมื่อวานเนี่ยฮะ
ค่ะ สวนไผ่
แม่น
ค่ะ
ก็เป็นความภูมิใจอีกระดับหนึ่ง
ค่ะ
จนระยะทีมระยะจากนั้นมาอีกหลายปี
ค่ะ
เพื่อพัฒนาสวนป่า
ค่ะ
ปีที่แล้วแม่ป่วย แม่นอนติดเตียงอยู่
ค่ะ จ้ะ
ลุกแต่เช้าเข้าสวนป่าเขาไปเก็บเห็ดใส่กระตามา
ค่ะ
มันจะมีภาพเป็นภาพความประทับใจนะครับ แม่อยู่ทั้งเตียงคนป่วยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมเฮ็ดได้แล้วแม่ เอาเห็ดปวกมาให้เราดิ
เห็นได้เห็น
เห็นและแกงให้เรากิน
ค่ะ
นี่ ตรงนี้ต่างหากครับ
โอ๊ย
มันคือความสุขของการลงมือทำ
ค่ะ
คำถามมีไว้ถามได้แต่ว่าถามแล้วเราคิดต่อยอด
ค่ะ
ต่อยอดแล้วเรานำไปลงมือทำ
ค่ะ ปีหนึ่งมันบ่โดนดอกพี่น้อง
แม่น
ถ้าเราเฮ็ดมื้อนี้
แม่น
ถ้าเฮ็ดมื้อนี้ ปีหน้าเราได้เก็บแล้ว ปีถัดไปถัดไป
ครับ
อาจจะได้น้อยได้หลายเราบ่ทันได้รู้ แต่ว่าถ้าเฮ็ดเนาะ
ครับ
ลงมือทำ อ่า นี่เป็น
แล้ว
นี่เป็นเชื้อที่สมบูรณ์ที่เฮ็ด
เชื่อเห็ด แล้วคือลุงแสงเนาะบ่บ่แม่นเจ้าของบ่แม่นผู้คิดค้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็มีครูบาอาจารย์นับถือคือลุงน้อยเห็ดปวก
ค่ะ นี่ นี่เพิ่นเฮ็ดบ่คะ
แม่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมีขายบ่คะลุงแสง
นี่ก็เลย อ่าเชื้อเห็ดนี่มีจำหน่ายนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ยกเว้นเห็ดปวก
ค่ะ
เห็ดปวกนี่ต้องถ่า
อ๋อ ตัวนี้เป็นเห็ดรวม
ตัวนี้เป็นเห็ดรวมนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เห็ดปวกค่ะ เอาตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
อ่า
นี่นี่มาเฮ็ดกับมือเลยนี่
จะมีตัวนี้แล้วก็ตัวต่อไปครับกำลังกำลังเห็ดแต่คือถ้าสนใจก็จังแอดไลน์เข้ามาสอบถามบ่ต้องโทรนะครับแอดไลน์อย่างเดียว
จ้ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าโทรการรับมันจะยากนะครับถ้าแอดไลน์มาผมตอบทุกคนเมื่อวานนี้ห้าสิบกว่าท่านที่แอดไลน์เข้ามา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งจากสนธิดาทั้งจากช่องของอีสานออนซอนเฮาเนี่ย
ค่ะค่ะ
เข้ามาขอบคุณทุกคนที่เฮ็ดตามเอ่อที่เฮาแนะนำเนาะครับเนาะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
มันขอว่าเฮาเฮ็ดคนเฮ็ดงาน
ค่ะ
อันนี้ขวดละหนึ่งร้อยบาทส่งฟรี
โอ้โฮ ถูกมาก ค่ะ
มาซื้อเป็นชุดชุดละหกขวด
อ๋อ เป็น หกขวดอืม
แมนห้าร้อยแปดสิบส่งฟรีอีกนะลดให้ยี่สิบบาทนั่น
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่มื้อนี้มาบอกวิธีเฮ็ดล่ะเด้
บอกแล้วเด้อเออ
อ่า
เฮ็ดเองก็ได้ถ้าบ่อยากซื้อ
เฮ็ดเองก็ได้ บ่ได้เน้นว่าเฮาจะมาเฮ็ดขายนะครับ
คือ แม่น ต้องมาซื้อเท่านั้น บ่แม่นค่ะพี่น้อง
แม่นอ่า
คืออยากให้พี่น้องลงมืออา
เฮาแบ่งปันกันครับยุคนี้บ่บ่ยุคที่หาเงินยาก
ค่ะ แม่นค่ะ
แบ่งปันให้ความรู้
ถ้าหาเห็ดปวกได้เนาะ
อืม
พี่น้องลงมือเฮ็ดเองก็ได้นะคะ จ้ะ
เห็ดละโงกเห็ดเพาะเห็ดเผิงเห็ดไข่
อืม สูตรเดียวกัน
สูตรเดียวกัน
ว้าว พี่น้อง นั่น
เฮาบ่ได้เฮ็ดขายครับเฮาเฮ็ดไปใส่นี่เฮ็ดไปเถอะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ ตัวนี้ ผมบ่การันตีว่ามันดี แต่ว่าภาพที่เห็นที่ได้ไปเห็นที่พาสารเงินไปเก็บเห็ดปวกมื้อนี้นั่นมันคือคำตอบจากสวนหญ้าคาดินท่ามแห้งๆ
ค่ะ
ฝนตกมานี่ย่างนี่ติดรองเท้าหนาเป็นคืบ
ค่ะ
กับมื้อนี้ย่างเข้าไปความนุ่มความฟูของพื้นดินมันคนละเรื่อง
มันเป็นป่าเลยค่ะพี่น้อง คือเป็นป่า
นี่
คือ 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 คือจั่งป่าธรรมชาติอีหลี
แม่นครับ
ทั้ง ๆ ที่เกิดจากฝีมือเราปลูกเอง
แม่น
อ๋อ ค่ะ ๆ
นี่คือการพัฒนาครับเขาอยากได้อยากได้เห็ดธรรมชาติเขาต้องเข้าให้ใกล้ธรรมชาติที่สุด
ค่ะ ค่ะ
อยากได้เห็ดอยากได้เห็ดธรรมชาติคุณไปเทใส่ปูนมันบ่เกิดครับ
<chuckles> แม่น ถูกต้องค่ะแม่น
แม่นบ่ครับเนี่ย
สิไปเทใส่ปูนบ่ได้
ถามว่าเอ้ย
อืม
ตอบร่วมให้นะครับว่าวิธีขายของลุงแสงขายจังไดเออ
ค่ะ เออ ๆ
ด้วยจากว่าเฮาเฮาอยู่ในสื่อออนไลน์
ค่ะลุง
นะครับ
ค่ะ
ลุงแสงก็มีช่องทาง YouTube ของลุงแสงเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
มีแฟนเพจมี Facebook ส่วนตัว
ค่ะ
เฮาใส่ตรงนี้ประมวล
ค่ะ
เฮาสร้างพื้นที่ในสื่อโซเชียลเป็นพื้นที่ใหม่นี่มันบ่ต้องซื้อนะครับ
ค่ะ
แต่เฮาต้องสร้าง
ค่ะ ถูกต้อง
นี่เฮาบ่ต้องไปเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเพื่อซื้อที่ แต่เฮาสามารถจะสร้างพื้นที่กลางอากาศได้
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ที่สามารถมื้อหนึ่งเฮาติดต่อคนได้เป็นหมื่นเป็นแสนคน
ค่ะ
ภายในหนึ่งมื้อโดยที่บ่ต้องพ้อหน้ากัน
ค่ะ คือ คือจั่งเป็ดอีเหลียงน่ะเนาะหลายคนถามว่าลุงแสงไปขายอยู่ไสต้นละแปดสิบบาท
แม่นครับ อ่า
ลุงแสงขายในพื้นที่เจ้าของที่สร้างขึ้น
อ่า
สร้างขึ้นกับมือเรานี่แหละพี่น้อง เราก็บ่ได้ลงทุนหยังมากมาย
แม่นครับ
ใช้โทรศัพท์นี่ล่ะค่ะสร้างนะคะ
แม่นใช้ใช้โทรศัพท์ให้คุ้มค่าที่สุด
ค่ะ ก็จะมี มีกลุ่มแฟนคลับเราเนาะค่ะ
แม่นครับ
พอเรามีผลิตภัณฑ์สินค้าหยัง
แม่น แม่นครับ
หลายๆท่านก็ช่วยอุดหนุนก็จะเป็นแบบนั้น
เรานำเสนอให้มันถูกช่องทางครับ
ค่ะ จูนให้มันเจอกัน
แม่น
ค่ะ
ง่ายๆครับ โพสต์ขายที่ไม่บอกว่าขาย คนจะซื้อดีกว่า โพสต์ที่บอกว่าฉันจะขายนะครับ ความลับของโลกออนไลน์นะครับเนี่ย
<chuckles> ที่แม่นตั่วล่ะลุงแสงเขา
นี่ แม่น
เขาบอกว่าจั่งซี้ค่ะลุงแสงที่หนูเห็นน่ะเนาะ
ครับ
คือจริงๆแล้วคนเราเนี่ยบ่ถูก บ่อยากถูก ถูกขาย
แม่น
บ่อยากถูกให้คนมาบังคับ เอ่อ ไม่อยากถูก ไม่อยากถูกขายเขาบอกแต่เป็นคนมักซื้อ
ไม่อยากเป็นผู้เป็นผู้ซื้อแม่น
เออ แต่เป็นคนมักซื้อ อันนี้เข้าใจเลยค่ะ
คนบอกว่าพี่น้องบ้านเฮาบ่ทันสมัย
ค่ะ
เว้าง่ายๆว่าแต่กี้เฮาบ่เห็นรถขนส่งแล่นนำบ้านเดะบ้านนอกจั่งซี้บ่มี
แม่น
คุมื้อนี้แล่นแทบสิเหยียบเล็บขบกัน
เกือบ เกือบทุกยี่ห้อเลย
แม่น
<laughs>
นะครับ ถ้าแล้วก็คือพี่น้องอะซื้อของออนไลน์กันสนั่นเลยครับ
ส่ง จ้ะ จริงๆพี่น้องอยู่กับเขาอยู่แล้ว
แม่น
อืม
เฮาแค่เปลี่ยนจากผู้เสพอะ
ค่ะ
เป็นผู้สร้างสื่อ
อืม ค่ะ
แค่นี้ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ฮะคือคำตอบทั้งหมดนะครับว่าผมขายอยู่ไสไปบอกว่าไม่ขายตลาดสดไม่โชว์สินค้า
อือฮึ
ไม่ขายส่ง
อืม ขายอยู่ไสเออ
อ่าขายอยู่ไส
ขายอยู่ในพื้นที่ของเราอืม
อ่า พื้นที่ของเรา พื้นที่ลุงแสงมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ผมไม่ได้บอกชื่อแต่ผมดูแลอยู่
จ้ะ
อ่า YouTube สองช่องนะครับ
อืม
แฟนเพจ เก้า แฟนเพจ กลุ่มอีก สิบ กว่ากลุ่ม ผมถามว่าพลังขนาดนี้เนี่ย
พอค่ะ
ลุงแสงขยับหนึ่งครั้ง คนเห็นแค่
อา
หนึ่งหมื่น คน ใน หนึ่งหมื่น คนซื้อแค่ หนึ่งร้อย คน
ประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
จ้ะ
ตรงนี้ไงครับคือคำตอบ
โอเคเนาะ พี่น้องเอ๋ย โอ๊ยเนาะ
<laughs>
ขายอยู่ไสว่าซั่น อ้าว นี่ล่ะ ขายอยู่ในพื้นที่ของเราที่เราสร้างขึ้น
ครับ
พี่น้องก็เฮ็ดได้นะคะ บ่แม่น บ่แม่นเฮ็ดบ่ได้ ขอแค่เปิดใจศึกษา เปิดใจเรียนรู้ อย่าใช้คำว่า โอ๊ย บ่เก่งเทคโนโลยี
บอกบางคนจะถามนะครับเมื่อตอนมีผู้ดูงานมาจากหลายจังหวัดนำมาถามมา
ค่ะ ค่ะ
คุณจบอะไรมา
อืม
ใช่สิคุณทำได้ทั้งหมดเนี่ยคุณจบสูง ผมจบป หกนะครับ กด เอ ที เอ็ม นี่มืออยู่จังซี่นะครับ ตอนหัดกดอ่ะ
ย้านบ่
แม่นอย่า
ย้านมันช็อตบ่ฮึ
อย่าอย่ามันออกมาสวมมือ <laughs> ครับ
ย้านมันดูด เออ ลางคนบ่กล้ากดด้วยว่านะ
ทุกอย่างครับมันอยู่ที่เฮาเฮาต้อง
อือฮึ
ตั้งใจเรียนรู้
ค่ะลุง
นี่
ถูกต้องเลย อืม
ถ้าเฮาบ่อยู่เรียนรู้เฮาได้เบิด
ค่ะ
ช่อง YouTube ช่องที่อ่าบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนี่
ค่ะ
เป็นของลูกชาย
อืม ค่ะ ทำให้ลูกชาย
อ่าลูกชายเฮ็ดแล้วก็คือมันบ่ขยับ
จ้ะ อืม
เลยว่าเอามาพ่อจะลองเฮ็ดเล่นๆเบิ่ง
อืม
บ่ได้ซื้อมือจับเด้ครับ การถ่ายคลิปทุกครั้งมือเอามือจังซี่เลยเด้
อืม อือ อือ
ทำไมคุณไม่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือให้มันสมบูรณ์แบบ ไม่ใช้ เพราะว่าผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรเฮาทุกคนแค่มีโทรศัพท์คุณก็ทำได้
ค่ะ
อยู่ที่ว่าคุณพร้อมที่จะทำไหม แค่นั้นเอง
อา สำคัญที่ลงมือเฮ็ดพี่น้องคะ
แม่นครับ
อย่าไปท่าเถาะว่า อ่า จั่งใดล่ะ ต้องมีอุปกรณ์อย่างดี ต้องมีมือถือยี่ห้อแพง
ครับ
ๆ ต้อง บ่แม่นค่ะ บ่แม่น คืออันหม้องนี้สาวน้ำยืนก็เจอนะลุง
แม่น
อันนี้เจอ เจอตั้งแต่คลิปแรกเลย
ครับ
คลิปแรกเราก็บ่ได้มีไม้กันสั่น บ่ได้มีหยัง
แม่น
แต่ถามว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าอย่างง้นอย่างงี้ เอาเราไปเปรียบเทียบกัน ตรงนี้สาวน้ำยืนก็เลยอยากจะบอกว่า คือเปรียบเทียบน่ะเข้าใจ คือทุกคนมี
ครับ
idol ของตัวเอง
แม่น
ก็คืออยากให้เราพัฒนานั่นล่ะ
ครับ
แต่บางครั้งทุกคนความพร้อมบ่คือกัน
แม่น
แต่สำคัญคืออยากเฮ็ดและลงมือทำ
ครับ
สาวน้ำยืนก็ยืนหยัดที่จะเฮ็ด แล้วก็ในเมื่อเราพอมีกำลังที่จะขยับขยายไป เราก็จั่งเฮ็ดไปตามสเต็ปเนาะ
อา
ก็ ก็ ก็คิดว่าพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ทุกคนทำได้ในพื้นฐานที่เรา ที่เรามี ที่เรา
แม่นครับ
พอมีอิหยัง เอาอันนั้นล่ะก่อน แต่ต้องเฮ็ดนะ แม่นบ่ลุงอา
แม่นแม่นครับ
แต่ต้องเฮ็ด หม้องนี้สำคัญแรงพี่น้องโอ๊ยจั่งแม่น
จั่ง ก็จั่งได้เกิดการจูนกันได้เว้าจากัน
ดีใจ ค่ะค่ะ
ต่อไปคือหลังจากเปิดคลิปตัวนี้ไปแล้ว
ค่ะ
มีโอกาสสบโอกาสก็สิชวนสาวน้ำยืนนะครับ
ค่ะ
ไปเข้าเบิ่งสวนป่า การพัฒนาสวนป่า วิธีการดูแลสวนป่า
ค่ะ โอ้ยินดีหลายค่ะ จ้ะ
เพื่อเอาออกมาเผยแพร่ให้พี่น้องได้รู้ว่าเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิได้เห็ด
ค่ะ
เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิดูแลป่าหัวไร่ปลายนาเราได้
ค่ะ
บ่ต้องหลายครับ พื้นที่แค่หนึ่งไร่ พื้นที่แค่สามงานเฮ็ดได้เบิด
ได้เบิดค่ะ
แค่มีต้นไม้หนึ่งต้นก็เก็บเห็ดกับต้นไม้หนึ่งต้นได้
อืม เนาะ ค่ะ
เอากอยไปฝังไว้ข้างต้นไม้ต้น เอากอยไปฝังไว้ข้างรั้ว เอามันแซงมันนกไปฝังไว้หัวไร่ปลายนาเรา
ค่ะ
เป็นแหล่งอาหารของเราทั้งหมดครับ
ค่ะ
คลิปเห็ดป่าวิธีการเฮ็ดเชื้อเห็ดต่างๆเนี่ย วัตถุประสงค์ที่เราจะย้อนกลับไปก็คือว่า ป่าหัวไร่ปลายนาที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเรามอบให้มาเนี่ย
ค่ะ
ไปตัดลงเฮ็ดถ่านก็ได้ใช้ครับ แต่ว่าถ้าเราไปสร้างให้มันเป็นแหล่งอาหารเรามันยั่งยืนชั่วลูกชั่วหลาน ต้นไม้ต้นนั้นยังอยู่
อืม ค่ะ
มีเห็ดกินไปตลอด
ค่ะ
มีอาหารกินไปตลอด ตรงนี้ต่างหากครับ คือความยั่งยืนเนาะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ดีใจหลายพี่น้องค่ะที่ได้มาเบิ่ง นี่บ่ได้บอกไผง่ายๆนะคะ แต่ว่าบอกไว้แล้วค่ะมื้อนี้พี่น้อง แล้วก็เป็นความ เป็นมื้อนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลุงแสงหลายๆที่ที่ตั้งแต่มื้อแรกย่างเข้ามาก็ได้รับได้รับเขาเอิ้นว่าเป็นกัลยาณมิตรตั้งแต่มื้อแรกแล้วก็สาวน้ำยืนน่ะพี่น้องคะอ่ามีคลิปหนึ่งอยู่ในช่อง
ครับ ครับ ครับ
YouTube ที่อยากจะขอบคุณลุงแสงหลายๆเพราะว่ามื้อนั้นลุงแสงบ่สะดวกเพราะว่าต้องดูแลคุณแม่ลุงแสงให้เบอร์โทรของสาวน้ำยืนเอิ้นอาจารย์อดุลแต่จริงๆก็เพิ่นก็เป็นอ้ายนั่นล่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นเลี้ยงอึ่งเผานะคะแล้วเป็นคลิปที่พี่น้องสนใจแฮงตอนนี้ยอดวิวก็ไปสาม สามแสนกว่าแล้ว
สามแสนกว่าแล้วฮะ
อ่าจุดเริ่มต้นอยู่หม่องนี้ค่ะพี่น้องที่บ่มีมื้อลืมว่าจุดเริ่มต้นอยู่หม่องนี้คือลุงแสงเป็นผู้แนะนำนะคะต้องขอบคุณลุงแสงหลายๆค่ะขอบคุณที่
อ๋อ ขอบคุณหลายๆครับ ครับยินดี ก็ดีใจนะครับเพียงหน่อยว่าสาวน้ำยืนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับช่องอีสานออนซอนเนี่ยก็คือไป
ค่ะ
ซอยเปิดโลก
ค่ะ
พาพี่น้องเกษตรกรที่ยังบ่มีความพร้อมเข้าสู่โลกโซเชียลได้
ค่ะ
เนาะครับ
ค่ะ
เพื่อสร้างสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เขาได้ ตรงนี้ มันคือความผูกไอ้ภาคภูมิใจอย่างหนึ่งเด้
ค่ะ
นะครับเฮาเฮาซอยซอยพี่น้องเฮาเพราะว่ากลุ่มปราชญ์หลายๆท่านเนี่ยเขาจะติดปัญหาอยู่เรื่องว่า คือเมื่อเป็นปราชญ์แล้วเมื่อมีแนวคิดแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ในโลกของ
โลกส่วนตัว
ของตัวเขาเองใช่นะครับ
ค่ะ
มันจะติดขัดเรื่องการนำเสนอ
ค่ะ
แล้วเขาเมื่อเมื่อใส่ Facebook เป็นหลักเนี่ย Facebook มันไม่สามารถจะโฆษณาขายสินค้าที่เป็นสิ่งมีชีวิตได้
อืมค่ะ
นี่
ค่ะค่ะ
แต่พอมาใน YouTube ปุ๊บการหมุนเวียนต่างๆมันคล่องตัวขึ้น
มันดีขึ้นเนาะ
แม่น
จ้ะจ้ะค่ะพี่น้องเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะก็ต้องขอบคุณลุงแสงหลายๆเนาะ
ครับ
มื้อนี้มาเล่นนำได้อินทผลัมมาฝากนำนะคะ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ <laughs>
<laughs> จากสวนจากสวนพ่อเคนนะคะตาเคนเพิ่นเพิ่นนี่ก็ไปออนซ่อนนำเพิ่น
ฮะ อื
พอไปออนซ่อนแล้วก็คือว่าค่ะลุงลุงแสงเพิ่นบ่มีผู้ซอยขายออนไลน์ก็คือว่าพื้นที่ของผู้ใดกับผู้นั้น
ม ครับ อืม แม่นครับ
สาวน้ำยืนถึงแม้ว่าแฟนคลับจะบ่ทันหลายแต่ก็ถือว่าขอบคุณพี่น้องพื้นที่พื้นที่ของสาวน้ำยืนก็มีก็พอได้ขายให้เพิ่นซอยเพิ่น
แม่น ยินดีนำยินดีนำ
ซึ่งจากที่แรกผู้ใดก็ถามเพิ่นว่าเจ้าปลูกแล้วบักหลายนึงมันเป็นหลายแฮงปีนี้
ครับ
หกร้อยกว่ากว่าจันเนาะเกือบสองตันพุ่นล่ะเราก็คิดอยู่ได้ว่าพ่อเราสิไปขายไส
อืม ครับ
แต่จริงๆแล้วตอนนี้ตัดบ่ทัน
แม่นนี่
นะคะนี่ก็ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะ
นี่ก็คือเป็นเป็นมันจะเป็นคำตอบอะครับปลูกเราจะขายใส
ที่ ค่ะ ค่ะคือพื้นที่ของแต่ละคนมันมีอ่าจ้ะ
อา คุณต้องสร้างพื้นที่ให้ได้พื้นที่ที่บ่ได้เสียเงินซื้ออะ
ค่ะ แม่นค่ะลุงแสง
แต่ว่าต้องซื้อต้อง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 เฮ็ดเอาจั่งสิได้เนาะครับ
ค่ะแม่นค่ะต้องลงมือทำนะคะค่ะค่ะ
อา ก่อนสิจบก็คือทุกความรู้ทุกอย่างที่แสงนำมาเผยแพร่ก็คือได้รับการอนุญาตจากลุงน้อยเห็ดปวกแล้วนะครับว่าเอามาเผยแพร่ให้พี่น้องเฮาได้นำไปเฮ็ดได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณลุงน้อยเห็ดปวกนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์สายเห็ดปวกเห็ดป่าอีกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ค่ะขอบคุณลุงหนวดหลายๆเด้อค่ะมีโอกาสต้องหาโอกาสให้ไปเจอให้ได้ค่ะเออ
<laughs> ครับ <laughs> นะครับ <laughs> อ่าตอน
เพิ่นบ่ เพิ่นอยู่ใน ในส่วนของเพิ่นเขาเอิ้นว่าเพิ่น
<laughs> ครับ
เพิ่นเพิ่นอยู่ใน
แม่น
อ่า ที่ส่วนบุคคล อ่า
แม่นครับ
แต่ก็สิขอโอกาสได้พ้อเพิ่นอยู่ดอกเนาะ
ครับผม
จ้ะ ขอบคุณลุงแสงหลายๆนะคะ มื้อนี้ที่แบ่งปันหม้องนี้ดีใจหลายค่ะ
ครับ ครับ
เป็นเพื่อแผ่พี่น้องเฮานำเนาะ ผู้ใด
แม่น
อ่า มีข้อสงสัย มีอิหยังอยากจะ อ่า สอบถาม
ครับ
นะคะ หรือว่าอยากได้ อ่า น้ำเชื้อ
เชื่อ
ทั้งๆที่พี่น้องเฮ็ดเองก็ได้นั่นล่ะ เออ แต่บางคนบ่สะดวกเฮ็ดเองคือว่าเนาะ
แม่น ครับ
แอดไลน์ค่ะ
ครับ
แอดไลน์นะคะ เดี๋ยวสาวน้ำยืนให้ไลน์ลุงแสงไว้นะคะ ค่ะ ขอบคุณลุงแสงค่ะ มื้อนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ขอบขอบคุณพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ